สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง และอุณหภูมินะคะจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงค่ะ รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงไว้ด้วยนะคะ สำหรับภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณช่องแคบมาลากา และประเทศมาเลเซีย ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ สำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งนะคะ คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สำหรับเรือเล็ก บริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนค่ะ ตอนนี้เราไปเช็คแต่ละภาคกันนะคะว่าอากาศจะเป็นยังไง ภาคเหนือในวันนี้ค่ะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงนะคะ 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ทางตอนบนของภาคค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และที่สุดท้ายกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงค่ะ ก่อนที่เราจะจบพยากรณ์อากาศนั้นนะคะ นุ้ยขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย